สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับผมช่องยาวีทัวร์นะครับทุกคน วันนี้ เรามาดูรถ อ่ารุ่นรถไถนะครับวันนี้มารุน มารุนถนนนะครับเนื่องจากว่าเมื่อวานนะครับก็ฝนตกแล้วก็เขาก็เทดินดินแดงนะครับดู ก็วันนี้เขาก็มาไถ นี่นะครับ ดูเขาไถนะ เพื่อที่รถสิบล้อจะมาเข้ามานะมาถมอีกนะครับทุกคนดู นี่
นี่มันน่าจะต้อง
ว้าว ก็ตามนี้นะครับทุกคนนี่ดูออกมาดูกัน เต็มเลยนะครับทุกคน ลูกจักรยานก็ออกนะครับทุกคนนะนี่ดูมีรถ วันนี้เข้ามาไถนะ แล้วก็เดี๋ยวรอรถ สิบล้อเรียงอยู่สองสามคันนะครับเนื่องจากว่าจะเข้ามาถมข้างในนะ ถ้าจะเข้าไปเลยมันก็เข้าไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันจะติดนะครับทุกคนนะ นี่ดู นี่บรรยากาศ วันนี้นะ อากาศก็ร้อนหน่อยๆนะครับทุกคนนี่ดู อ่า โอ้ มาเซอร์มาเซอร์ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนนะวันนี้โอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ